เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะ เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามชมเมรีฟาร์มอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนนะคะ อยู่บ้าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ วันนี้มีลูกควายถูกๆ เพศเมีย2เพศผู้1นะคะ เอามาฝากพี่ๆ เอามาฝาก FC ทุกท่าน ใครสนใจอยากเลี้ยงลูกควายแต่งบประมาณน้อยนะคะ มีราคางบประมาณต่ำๆ ตัวเล็กน่ารักน่ารักนะคะ ไซส์มินิ ใครสนใจควายชุดนี้แม่ค้าเปิดให้ไปราคาอยู่ที่3ตัวนะ แม่ค้าย้ำนะว่า3ตัว 46,500 บาท 46,500 บาท เพศผู้1เพศเมีย2เพศผู้1เพศเมีย2จากคุณแม่จ๋า น้องแบ่งให้ไปเลี้ยงนะคะ ใครอยากได้ตัวผู้1ตัวตัวเมีย2ตัว มีมาแล้วจัดชุดมาแล้วราคาถูกๆเฉลี่ยตกตัวละ 15,500 บาท แม่ค้าส่งฟรี100 กิโลเท่านั้นนะส่งได้ฟรี100 กิโลเมตรเท่านั้นวัดจากระยะทางจากบ้านแม่ค้าไปหาบ้านลูกค้านะคะ ถ้าเกิน100 กิโลแม่ค้าคิดโลละ6 บาทนับจากบ้านแม่ค้าเหมือนกันลูกค้าขา เฉลี่ยแล้วตกตัวละ 15,000 บาท 15,500 บาท 15,500 บาท ใครสนใจอย่าลืม 0832690169 โทรมาได้เลยค่ะ สายด่วนสายตรงเมรีฟาร์มนะคะ ถ้ายกส่งฟรี100 กิโลแต่ถ้าซื้อแยกนะคะค่าขนส่งกิโลละ6 บาท แต่ถ้าอยู่ไกลจริงๆแม่ค้ายังไม่ส่งนะคะเนื่องจากมันไม่คุ้มเนาะขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้ารับ3ตัว อยู่ไกลหน่อยนึงแม่ค้าคิดค่าขนส่งส่งได้ทั่วเขตอีสานนะคะแต่ถ้าเอา1ตัวแม่ค้าส่งใกล้เคียงได้แต่ส่งทั่วเขตอีสานไม่ได้เนื่องจากว่าขาดทุนค่ะ นะคะตามนั้นเนาะใครสนใจเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ 0832690169 เบอร์นี้เบอร์เดิมเบอร์ประจำของแม่ค้าเมรีฟาร์มจ้า